ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์อีกครั้งในวันนี้ที่เราได้มาร่วมกันอ่านหนังสือมหัศจรรย์แห่งการรักษา ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์สถิตอยู่กับพวกเรา ที่เราจะมีความเข้าใจในเนื้อเรื่องที่เราอ่าน และเราจะได้สามารถนำสิ่งเหล่านี้ไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ อธิษฐานกราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน มหัศจรรย์แห่งการรักษา บทที่ 34 การศึกษาที่แท้จริงคือการฝึกฝนอบรมในการประกาศพระกิตติคุณ ส่วนที่ 2 เรียนรู้ด้วยการแบ่งปัน ขอให้คนหนุ่มสาวก้าวไปข้างหน้าในการแสวงหาวิชาความรู้อย่างรวดเร็วและทั่วถึงเท่าที่จะทำได้ จงใฝ่หาการศึกษาในแขนงต่างๆให้ครอบคลุมเท่าที่กำลังความสามารถของเขาจะเข้าใจ และในขณะที่ศึกษาเล่าเรียน ให้เขาทั้งหลายแบ่งปันความรู้ให้แก่ผู้อื่น โดยวิธีเช่นนี้ ความคิดของเขาทั้งหลายจะได้รับการฝึกฝนให้อยู่ในระเบียบและมีพละกำลัง การนำความรู้ที่ได้ศึกษาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ แสดงให้เห็นถึงคุณค่าของสิ่งที่เขาได้เล่าเรียน การใช้เวลาศึกษาหาความรู้อย่างยาวนาน โดยที่ไม่ได้พยายามแบ่งปันให้แก่คนอื่น เท่ากับเป็นการขัดขวางไม่ให้ความรู้นั้นพัฒนาอย่างแท้จริง ทั้งในบ้านและในโรงเรียน นักเรียนควรพยายามเรียนรู้ถึงวิธีในการศึกษา และการแบ่งปันความรู้ที่ได้รับแก่ผู้อื่นพร้อมกันไป ไม่ว่าเขาจะประกอบอาชีพอะไรก็ตาม เขาจะต้องเป็นทั้งผู้เรียนและครูตราบชั่วชีวิตของเขา โดยประการฉะนี้ เขาจะมีความเจริญก้าวหน้าขึ้นอยู่เสมอ มีความไว้วางใจในพระเจ้าและยึดมั่นในพระองค์ผู้ทรงสัพพัญญู ผู้ทรงสำแดงความล้ำลึกที่เก็บซ่อนมาเป็นเวลาหลายยุคหลายสมัยให้ปรากฏ และทรงพระปรีชาสามารถในการแก้ปัญหาที่ยุ่งยากที่สุดสำหรับคนทั้งหลายที่เชื่อในพระองค์ พระวจนะของพระเจ้าให้ความสำคัญเป็นพิเศษในเรื่องอิทธิพลของการคบหาสมาคม แม้แต่ที่มีต่อชายและหญิง ต่อเด็กๆ และคนหนุ่มสาวนั้น ความสำคัญนี้จะมีมากกว่าอีกเท่าใดในการพัฒนาจิตใจและอุปนิสัย เพื่อนฝูงที่เขาทั้งหลายคบหา แบบอย่างที่เขาทั้งหลายนำมาใช้ และนิสัยทั้งหลายที่เขารับมา จะเป็นเครื่องกำหนดความเป็นประโยชน์ในโลกนี้ และผลประโยชน์ในโลกภายภาคหน้าของเขาทั้งหลาย มีความจริงที่น่ากลัวอยู่เรื่องหนึ่ง ที่ทำให้จิตใจของผู้ที่เป็นบิดามารดาต้องรู้สึกเป็นทุกข์ เมื่อได้ทราบว่าโรงเรียนและวิทยาลัยต่างๆ ที่พวกเขาส่งบุตรไปศึกษาเล่าเรียน เพื่อฝึกฝนอบรมจิตใจและขัดเกลาอุปนิสัยให้เป็นผู้มีระเบียบวินัยนั้น มีอิทธิพลแพร่หลายอยู่ที่ทำให้อุปนิสัยเสื่อม ที่หันเหจิตใจออกจากเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิต และทำให้ศีลธรรมจำยาเสื่อมทรามลง จากการคบหาสมาคมกับผู้ที่ไม่ใส่ใจศาสนา ผู้ที่ใฝ่ใจแต่ความสนุกสนานและคดโกง คนหนุ่มสาวจำนวนมากได้สูญเสียสิ่งที่เป็นความเดียงสาและความบริสุทธิ์ ความเชื่อมั่นในพระเจ้าและจิตวิญญาณแห่งการเสียสละ ที่บิดามารดาผู้เป็นคริสเตียนได้ทนุถนอมและพิทักษ์รักษาไว้ด้วยการอบรมสั่งสอนอย่างเอาใจใส่ และอธิษฐานด้วยจิตใจร้อนรน หลายคนที่เข้าโรงเรียนโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อเตรียมพร้อมตนเองให้มีความเหมาะสมกับงานปรนนิบัติรับใช้ด้านต่างๆ กลับกลายเป็นผู้ที่หลงใหลอยู่แต่การศึกษาเล่าเรียนตามอย่างโลก ความทะเยอทะยานต้องการผลการเรียนที่เป็นเลิศ และตำแหน่งรวมทั้งเกียรติยศที่โลกยอมรับ ถูกกระตุ้นให้ตื่นตัว จนหลงลืมและละทิ้งจุดมุ่งหมายที่ตั้งไว้เมื่อแรกเข้าโรงเรียน และปล่อยให้ตัวเองดำเนินชีวิตไปในทางที่เห็นแก่ตัว และลุ่มหลงในเกียรติยศชื่อเสียงของฝ่ายโลก และบ่อยครั้งนิสัยเหล่านี้ถูกหล่อหลอมขึ้น จนนำความพินาศมาสู่ทั้งชีวิตในโลกนี้และในโลกหน้า โดยปกติแล้ว ชายหญิงที่มีความคิดที่เปิดกว้าง มีความมุ่งหมายที่ไม่เห็นแก่ตัว และมีความตั้งใจที่ดีงาม จะเป็นผู้ที่คบหาเพื่อนฝูงที่มีลักษณะเหล่านี้มาตั้งแต่เด็กๆ ในการปฏิบัติต่อชนชาติอิสราเอลนั้น พระเจ้าทรงแนะนำสั่งสอนให้พวกเขาเห็นถึงความสำคัญในการคุ้มครองเรื่องการคบมิตรสหายของบุตรชายหญิงของตน การจัดการดูแลชีวิตทั้งด้านพลเรือน ศาสนา และสังคม มีจุดมุ่งหมายเพื่อปกป้องบุตรชายหญิงจากการคบหาเพื่อนที่เลว และให้พวกเขาคุ้นเคยกับคำสอนและบทบัญญัติของพระเจ้าตั้งแต่เด็กๆ บทเรียนสั่งสอนที่พระเจ้าประทานเมื่อแรกเริ่มที่ทรงตั้งชาติขึ้นนั้น มีคุณลักษณะที่ต้องการให้ฝังลึกลงในจิตใจของทุกคน ก่อนที่การพิพากษาลงโทษอันร้ายแรงครั้งสุดท้ายจะตกลงสู่ชาวอียิปต์ด้วยการประหารบุตรหัวปีในประเทศ พระเจ้าตรัสบัญชาให้ประชากรของพระองค์รวบรวมเหล่าบุตรทั้งหลายไว้ในบ้านของตน แล้วเอาเลือดทาที่วงกบประตูของทุกบ้าน เพื่อเป็นเครื่องหมายรับรองทุกคนที่หลบอยู่ในเรือนจะได้รับความปลอดภัย ในทุกวันนี้ก็เช่นกัน บิดามารดาผู้มีความรักและยำเกรงในพระเจ้า ต้องคอยคุ้มครองป้องกันบุตรของตนไว้ภายใต้พันธสัญญา นั่นคือ ภายใต้การพิทักษ์รักษาของฤทธิอำนาจทั้งหลายที่ได้มาด้วยพระโลหิตแห่งการทรงไถ่ของพระคริสต์ พระคริสต์ตรัสถึงสาวกของพระองค์ไว้ว่า ข้าพระองค์มอบพระดำรัสของพระองค์ให้แก่พวกเขาแล้ว และพวกเขาไม่ใช่ของโลกเหมือนอย่างที่ข้าพระองค์ไม่ใช่ของโลก ยอห์นบทที่ 17 ข้อ 14 พระเจ้าตรัสมีพระดำรัสสั่งว่า อย่าลอกเลียนแบบอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ และอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ โรมบทที่ 12 ข้อ 2 อย่าเข้าเทียมแอกกับคนที่ไม่เชื่อ เพราะว่าความชอบธรรมจะมีส่วนอะไรกับความอธรรม และความสว่างจะมีส่วนกับความมืดได้อย่างไร วิหารของพระเจ้าจะตกลงอะไรกับรูปเคารพ เพราะว่าเราเป็นวิหารของพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์ ดังที่พระเจ้าตรัสไว้ว่าเราจะอยู่ในเขาทั้งหลายและจะดำเนินในหมู่พวกเขา เราจะเป็นพระเจ้าของพวกเขา และเขาจะเป็นประชากรของเรา พวกเจ้าจงออกจากท่ามกลางพวกเขา และจงแยกตัวออกจากเขาทั้งหลาย อย่าแตะต้องสิ่งซึ่งไม่สะอาด แล้วเราจึงจะรับพวกเจ้าไว้ เราจะเป็นดังบิดาของพวกเจ้า และพวกเจ้าจะเป็นบุตรชายบุตรหญิงของเรา พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพทั้งสิ้นได้ตรัสดังนั้น 2 โครินธ์บทที่ 6 ข้อ 14 ถึง 18 จงรวบรวมประชาชน สอนเขาให้รู้จักกฎเกณฑ์ของพระเจ้าและธรรมบัญญัติของพระองค์ โยเอลบทที่ 2 ข้อ 16 อพยพบทที่ 18 ข้อ 16 ดังนั้นแหละ พวกเขาจะประทับนามของเราเหนือคนอิสราเอล และเราจะอวยพรแก่เขาทั้งหลาย กันดารวิถีบทที่ 6 ข้อ 27 และชนชาติทั้งหลายในโลกจะเห็นว่าเขาเรียกท่านตามพระนามพระยาเวห์ เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 28 ข้อ 10 แล้วคนที่เหลืออยู่ของยาโคบจะอยู่ท่ามกลางชนชาติมากมาย เหมือนน้ำค้างจากพระยาเวห์ เหมือนห่าฝนที่ตกบนหญ้า ซึ่งไม่รอคอยมนุษย์ หรือคอยเหล่าบุตรของมนุษย์ มีคาบทที่ 5 ข้อ 7 พระเจ้าทรงนับเราเข้าเป็นส่วนหนึ่งของชนชาติอิสราเอล คำสอนทั้งหมดที่พระองค์ประทานให้แก่ชนชาติอิสราเอลในสมัยโบราณ ในเรื่องที่เกี่ยวกับการศึกษาและการอบรมสั่งสอนบุตรชายหญิง พระสัญญาที่พระองค์จะอวยพระพรแก่เขาทั้งหลาย หากเขาทั้งหลายเชื่อฟังพระองค์ก็เป็นของเราเช่นเดียวกัน พระดำรัสของพระเจ้ามาถึงเราว่า เราจะอวยพรเจ้า แล้วเจ้าจะเป็นพร ปฐมกาลบทที่ 12 ข้อ 2 พระคริสต์ตรัสถึงเหล่าสาวกกลุ่มแรกและคนทั้งหลายที่เชื่อในพระองค์โดยถ้อยคำของเหล่าสาวกว่า เกียรติซึ่งพระองค์ประทานแก่ข้าพระองค์นั้น ข้าพระองค์มอบให้แก่พวกเขา เพื่อพวกเขาจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ดังเช่นพระองค์กับข้าพระองค์ ข้าพระองค์อยู่ในพวกเขา และพระองค์ทรงอยู่ในข้าพระองค์ เพื่อพวกเขาจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่างสมบูรณ์ เพื่อโลกจะได้รู้ว่าพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มา และพระองค์ทรงรักเขาเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงรักข้าพระองค์ ยอห์นบทที่ 17 ข้อ 22 และ 23 ถ้อยคำเหล่านี้เป็นถ้อยคำที่น่าอัศจรรย์ น่าอัศจรรย์ยิ่ง แทบเกินกว่าที่เราจะเชื่อและเข้าใจได้ พระองค์ผู้ทรงสร้างทรงรักคนทั้งหลายที่มอบถวายตนเพื่อปฏิบัติรับใช้ในพระราชกิจของพระองค์ เหมือนดังเช่นที่พระองค์ทรงรักพระบุตรของพระองค์ แม้ในเวลานี้ พระองค์ก็ยังประทานพระคุณให้แก่เราถึงเพียงนี้ พระองค์ประทานผู้ทรงเป็นแสงสว่าง และทรงเดชานุภาพแห่งสวรรค์ และประทานทรัพย์สมบัติทั้งปวงของแผ่นดินสวรรค์พร้อมกับพระบุตรให้แก่เรามาก ตามที่พระองค์ทรงสัญญาไว้กับเราสำหรับชีวิตในโลกภายภาคหน้า พระองค์ประทานของประทานอันสง่างามดุจเจ้าชายให้แก่เราในชีวิตนี้ ในฐานะที่เราเป็นประชากรแห่งพระคุณของพระองค์ พระองค์ทรงปรารถนาให้เราชื่นชมยินดีกับทุกสิ่งที่จะสร้างความสง่างาม เติบโตและยกชูอุปนิสัยของเรา พระองค์ทรงกำลังรอคอยที่จะดลใจจิตใจของคนหนุ่มสาวด้วยฤทธิอำนาจจากเบื้องบน เพื่อเขาทั้งหลายจะยืนอยู่ใต้ร่มธงที่เปื้อนไปด้วยพระโลหิตของพระคริสต์ เพื่อปฏิบัติรับใช้อย่างที่พระองค์ทรงกระทำ เพื่อนำจิตวิญญาณของคนทั้งหลายเข้าไปในเส้นทางที่ปลอดภัย และเพื่อนำย่างเท้าของคนมากมายให้ตั้งมั่นในพระองค์ผู้ทรงเป็นพระมหาศิลาแห่งกาลเวลา คนทั้งหลายที่พยายามดำเนินตามแผนการของการศึกษาของพระเจ้า พระองค์จะทรงค้ำจุนเขาเหล่านี้ไว้ด้วยพระคุณของพระองค์ ด้วยการสถิตอยู่ร่วมด้วยอย่างเสมอของพระองค์ และด้วยฤทธานุภาพของการปกป้องของพระองค์ พระองค์ตรัสกับทุกคนว่า จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด อย่าครั่นคร้ามหรือตกใจเลย เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าสถิตกับเจ้า เราจะไม่ละเลยหรือทอดทิ้งเจ้า โยชูวาบทที่ 1 ข้อ 9 และข้อ 5 เพราะเหมือนฝนและหิมะลงมาจากฟ้าสวรรค์และไม่กลับที่นั่น เว้นแต่ได้รดแผ่นดินโลก และทำให้บังเกิดผลและแตกหน่อ ทั้งให้เมล็ดพืชแก่ผู้หว่าน และอาหารแก่คนกิน ทำนองเดียวกัน คำของเราที่ออกจากปากของเราจะไม่กลับมาสู่เราเปล่าๆ แต่จะทำให้สิ่งที่เราพอใจนั้นสำเร็จ และให้สิ่งที่เราใช้ไปทำนั้นเสร็จสิ้น เพราะพวกเจ้าจะออกไปด้วยความชื่นบาน และจะถูกนำพาไปด้วยสวัสดิภาพ บรรดาภูเขาและเนินเขาจะเปล่งเสียงร้องเพลงต่อหน้าพวกเจ้า และต้นไม้ทั้งหมดในท้องทุ่งจะตบมือ ต้นสนสามใบจะงอกขึ้นแทนต้นหนาม ต้นน้ำมันเขียวจะงอกขึ้นแทนต้นไมยราบ และมันจะเป็นอนุสรณ์แด่พระยาเวห์เพื่อเป็นเครื่องหมายสำคัญนิรันดร์ที่จะไม่ถูกตัดออกเลย อิสยาห์บทที่ 55 ข้อ 10 ถึง 13 ทั่วทั้งโลกสังคมตกอยู่ในสภาพที่สับสนอลหม่านและต้องการการเปลี่ยนแปลงแก้ไขอย่างถ้วนทั่ว การศึกษาที่เราให้แก่คนหนุ่มสาวต้องเป็นสิ่งหล่อหลอมและขัดเกลาโครงสร้างทั้งหมดของสังคม เขาทั้งหลายจะสร้างสิ่งปรักหักพังโบราณขึ้นใหม่ เขาจะซ่อมเสริมที่ทิ้งร้างแต่เก่าก่อนขึ้น เขาจะซ่อมบรรดาเมืองที่พังแล้วขึ้นมาใหม่ คือที่ซึ่งร้างมาหลายชั่วอายุคนแล้วนั้น แต่พวกท่านจะได้รับการขนานนามว่าปุโรหิตของพระยาเวห์ ความชื่นบานเป็นนิจจะเป็นของเขา เพราะตัวเรายาเวห์รักความยุติธรรม เราจะให้ค่าตอบแทนแก่พวกเขาอย่างเหมาะสมด้วยความจริง และเราจะทำพันธสัญญานิรันดร์กับเขา เชื้อสายของพวกเขาจะเป็นที่รู้จักกันในบรรดาประชาชาติ และลูกหลานของเขาในท่ามกลางชนชาติทั้งหลาย ทุกคนที่เห็นพวกเขาจะจดจำเขาได้ ว่าเขาเป็นเชื้อสายที่พระยาเวห์เจ้าทรงอวยพร เพราะว่าแผ่นดินทำให้หน่อของมันงอกขึ้นมา และสวนทำให้สิ่งที่หว่านในนั้นงอกขึ้นมาอย่างไร พระยาเวห์องค์เจ้านายจะทรงทำให้ความชอบธรรมและการสรรเสริญงอกขึ้นมาต่อหน้าประชาชาติทั้งหมดอย่างนั้น อิสยาห์บทที่ 61 ข้อ 4 ข้อ 6 ถึงข้อ 8 บทที่ 61 ข้อ 8 บทที่ 61 ข้อ 9 และข้อ 11 ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอบคุณพระองค์สำหรับคำแนะนำที่เราได้อ่านกันไป โดยเฉพาะคำเตือนจากพระองค์ในเรื่องของการเลือกคบเพื่อน พระบิดาเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดทรงนำ ทรงโปรดคุ้มครองและอวยพระพรบุตรหลานของเราทุกคน ที่เขาจะตัดสินใจเลือกเพื่อนที่ถูกต้อง ที่จะเป็นเพื่อนที่ช่วยส่งเสริมเขาทางด้านศีลธรรมจรรยาและทางด้านจิตวิญญาณ และขอพระองค์ทรงโปรดประทานสติปัญญาให้กับพวกเราผู้ปกครองทุกๆท่าน ที่จะมีส่วนในการแนะนำบุตรหลาน ที่จะมีส่วนในการอธิษฐาน ที่จะมีส่วนในการแบ่งปันถ้อยคำที่หนุนใจและช่วยพวกเขาในการตัดสินใจในทุกๆด้านของชีวิต ขอบคุณพระองค์ที่ทรงฟังคำทูลขอของเรา ขอพระองค์ได้ทรงโปรดประทานพรดีอันมากมาย ให้กับพวกเราผู้ฟังผู้อ่านหนังสือนี้ร่วมกันทุกคนด้วย ขออธิษฐานกราบทูลมอบชีวิตของเรา ครอบครัวของเรา แผนการของเราทั้งหมด ไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์อีกครั้งในวันนี้ อธิษฐานกราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน